ไว้แน่นๆนะ
ได้เลย
เออกอดไว้
กด
กอด
ได้
ไว้ลูกกด
กอดให้แน่นเลยกอดให้แน่นเลย
ได้ได้ ได้ได้ได้
อืม เรามากันกี่คนในสี่
แล้วมันก็เจ็บ
เจ็ดคนใช่ไหม
ใช่
ลองนับดูเพื่อคาดคนใดคนหนึ่งไปจะได้รู้
โอเค
กูเป็นหัวแถวกูเริ่มก่อนนะ
เออ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า หก
เจ็ด อ้าวนี่ไง
อ้าว
แปด
เอาอย่างนี้ต้องเจอครับ
อีเฮียชิบหาย
โอ้โห
อีพี่ชิบหายอีพี่เวนอีพี่ชั่วไปพวกเราไป
เกินมาคนหนึ่งครับโอ้โหนี่ โอ้ เย้
คุณพี่แล้วคุณพี่คุณพี่คุณพี่เร็ว
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้ห่าแม่งวิ่งแซงกูตอนไหนวะ ไม่นั่งได้ไหม เป็นฤทธิ์ดวงมันเจ็บตูดอะ
อืม นั่ง
ว่านั่งลงเร็ว
เออ
มาแล้วจ้าผีหลอกมาอีกแล้วเฮ้ยเออ
อะไรอะไร มึงทำอะไร อยู่ดีวิ่งมาแม่งมาอ้าใส่กูมึงเป็นไรนะ โอ้ยลูกบ้านกูแต่ละคน ไม่รู้จะกลัวพี่หรือกลัวมึงดีเลย แม่มึงก็ไม่ลืมนะกูนั่งให้ได้ อืม
คุณพี่
เดี๋ยว
เอามาอีกแล้วครับโอ้โหเฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยเอาปะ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 อ่า อ่า
ตอนเรียนมึงขยันอย่างนี้ไหมกูถามจริงเถอะ บ้าแล้วแม่เครื่องมึงบ้าไปแล้ว
ไอ้กิดดาภูมิใจ
กูบอกแล้วอย่าอยู่ไกลกันมากบ้าตามกันไปเลยใช่ไหม
คุณพี่
เดี๋ยวพี่ทำเองหนึ่ง
ไม่ต้อง
เฮ้ย
ไม่ได้ฉันเป็นเมียฉันต้องนับก่อนฉันคือผู้นำเรามากันกี่คนนะ
มากันแปดเปล่า
เรามากันเจ็ดใช่ไหม
เจ็ดจ้ะ
ยังไงจะนับแล้วนะ หนึ่ง
สอง สาม
สี่
ห้า
หก
เจ๊ไอ
เจ้
อืม
อย่านับเดี๋ยวกูให้ร้อยหนึ่ง
ไม่ได้ผมต้องนับ
ไม่ต้องนับหรอก
ต้องนับสิ
กูรู้ มึงก็นับเลขเป็นอยู่แล้วไม่ต้องนับหรอก
นับสิต้องนับก่อนนับกันมา
ไม่เอา
เจ็ด
อ้าว แม่งไม่ให้ตั้งตัวเลยห้ามก็ไม่ทัน ตากูแล้ว
เจ็ด เจ็ด
เจ๊กูรู้แล้ว มึงจะเก็ตอะไรนักหน้าเนี้ย เก้า
โอ้โห
เออ
เกินไปนึ่งอะดิ
เอาโทษนั่นงงไงงง เอ๊ะนี่เป็นไง
เอ๊ะแปลว่าอะไรอ่ะ
เอ้ามึงโง่เอ๊ะก็แปลว่าแป้นะนี่
อ้าวนี่ไง
อ่ะแปดก็เจอดีครับโอ้โหแบบนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
นี่นะเฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ยเอาใครเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยทีมน้าด้วยเอาใครครับโอ๊ยเดี๋ยวใจเย็นกูเองกูอุ้ยกูคุณล่วงไง กูไม่ใช่พี่ อุ้ยพอโอ๊ยพอพอแล้วมั้งอุ้ยกูตายแล้วละอุ้ย โอ๊ย ไอไอชิบหาย มึงเป็นใครเนี่ย มึงก็ไม่จะเหลือหรอกไอเด็กกับปีไอเด็ก
โอ้โห
โอ้โห ไอยิวนี่มึงทำกับกูอย่างนี้เหรอฮะไอชิบหาย
ไอ้เต้นไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ย
แม่งชักชัก เรียกรอกูด้วย
อ้าวเฮ้
พ่อแม่ ไม่มีใครตาม
พี่ชื่อว่าสิง งามจริงคนสวยบุญใด ใน ช่วย ร้อยช่าง
เจ้าชู้ มากปากหวานกระมัง ชมตั้งแต่ นั่งพบหน้า
แม่ดอกมุรัน พี่นั้นไม่หลอก
ร้ายจริงพอดอกกุหลาบ
เสน่ห์โบราณ นั้นตีขนาบ
เมื่อได้กลิ่นสาบพลึกสา ไว้ใจไม่ได้ ไม่ให้ เครดิต
ไว้ใจ พี่กฤษ สดา
เฮ้ยมึงทำอะไรอะ
อีดู
ทำอะไรอ่ะ
อีโน่
คุณหลวงเป็นอะไรครับ
เขาเป็นอะไรเนี้ย
ชุด
นี่มึงทำอะไรเนี่ย กูเห็นอยู่ซ่องตาว่ามึงกับผู้ชายคนนู้นมันกำลังจะจู้จี้กัน มึงทำอะไรอย่างนี้ได้ยังไง
ที่พอเห็น ขานั้นน่ะ
เอา
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
แค่ว่า
เออ
มันกระดุด
อืม
แล้วก็เจอเข้า
อ๋อ
เขาก็เลย สวยเอาไว้
เอ้ย ทำไปทำมามันไม่ไทยวะมึงอะ แล้วมึง เมื่อกี้กูเห็นมึงทำอะไรลูกเต้ากู
ที่พอเห็น
โอ้ยโอ้ย
ทุกอย่างตรงนี้
อืม
มันเป็นเรื่องจริง
โอ้ย เอวไวซะด้วย
อ่า มือมาไม่ไปมาแต่เอวอย่างเดียวเลย เฮ้ยมึงทำอะไรลูกเต้ากูเนี่ย
ผมไม่ได้ไปหอมแก้มลูกสาวใครเลยนะครับ
เออกู
โอ้โห
ร้อนตัวแล้วกูยังไม่ถามเลย
ร้อนตัว
เอางี้ครับคุณหลวงพอดีว่าผมไม่มีที่ไปผมขอไปอยู่บ้านคุณหลวงได้ไหมครับ
แน่ มึงนี่ก็จะชุบมือเปิบจะไปอยู่บ้านกูเหรอ
ใช่ ครับ
นู่นรับรางวัลลูก
พอดีว่าผมเนี่ยทำงานได้ทุกอย่าง
มึง
ขอบคุณจ้า
เลยไม่ว่าจะทำสวนล้างจานไม่ว่าจะทำอะไรทำได้ทุกอย่างเลยครับ
จริงล่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณดอมครูด้วยนะจ๊ะ
มึงตื่นเช้าเปล่า
ขอบคุณครับ ผมตื่นเช้ามากครับ
เช้าห้าอะไรมึงบอกตื่นตื่นเช้ามึงรู้จักเขาว่าเช้าด้วยเหรอชีวิตมึงอะ
พี่เติ้ลครับ
ว่า
ประกาศให้ทีครับว่ายอดพระป่า หกพันหกร้อย ครับ
อ้าวแล้วมึงไม่ประกาศแล้ว ก็มึงประกาศมาแล้วให้กูประกาศทำไมอีกอะ แล้วป้าเท่าไหร่
หกพันหกร้อย บาท
หกพันหกร้อย หกพันหกร้อยหกหกศูนย์ นะ
ได้ไหมครับคุณหลวงครับ
อืมมึง
ผมเนี่ยขยันมากเลย
เออกูตัดสินใจเองไม่ได้หรอกกูต้องถามครอบครัวกูก่อนกูมีครอบครัว
ได้ครับ
ครอบครัวหลวงสดมาประชุม คือว่า
เออ
ไอ้ผู้ชายคนนี้มันจะขอไปอยู่บ้านเรา ถ้าเกิดใครบอกว่าดีก็ว่าดีใครบอกว่าไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีอีหนูมึงว่า
ดีมากเลย
ถามยังไม่จบคำเลยขยันตอบเชียร์ แล้วมึงไอ้ซี่ว่าไง
กูเหรอ
เออ
ก็ดีนะ
ดีใช่ไหม
ดี
เอ้าแล้วมึงว่าไง
ดีจ้า
เออถ้าอย่างนั้นแล้ว
เฮ้ย
มึงเข้ามาทำไมเนี้ย
ผมก็อยากเป็นครอบครัวเดียวกับคุณหลวงอะครับ
ไม่ต้องมาเป็นครอบครัวครอบครัวกูมีเยอะแล้วเอาละกูเมตตามึงกูจะรับมึงเป็นคนใช้เป็นคนส่วนกู
ขอบคุณครับคุณหลวง
แต่ว่าเขาหรือว่าที่นอนมีให้เงินเดือนไม่มีให้หรอกนะ
ไม่เป็นไรครับ
เออนี่นี่เมียกูสมศรีเออ
สวัสดีครับ
ไว้พระเถอะลูก
แม่ ตอนแรกจริงๆส่วนนู้นลูกสาวกู
สวัสดีครับ
โอ้ไม่ต้องไหว้
ทำไมอ่ะ
ลักษณะนั้นจะรุ่นราวคราวเดียวกันมั้งเนี้ย
จริงเหรอครับ
เออ
อีหนูเนี่ยอีหนู
ขยิบหูขยิบตา
ตาเป็นอะไรลูก
เดี๋ยวกูดีตาบอดตาเป็นอะไร
หมดกัด
หมดกัดตาอืม ไม่ดูแลตาตัวเองยังดูแลไม่ได้ปะเห็นหมดกัดมึงนี่นะ
โอ้โหโอ้โหปิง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 
อีโน่พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไปกับพ่อเลยพรุ่งนี้เช้าตื่นเช้าๆแล้วไปกับพ่อเลย
ไปไหน
พาไปฉีดยาคุม มึงไม่ต้องห่วงละกูลักษณะมึงน่าจะมีแน่ละ นี่ลูกสาวกูเอ้ยไอ้หนูพ่อจำไม่ได้มานานแล้วหนูเกิดปีอะไรนะลูก
ดูเกอร์ปีมาเมีย
เออใช่ปีมะเมีย มึงก็เกิดปีอะไร
ปีมะผัวจ้า
โอ้ย
สมพงกันจริงๆ
เฮ้ย
เอ๊
เลย
แน่ไอ้หนูพรุ่งนี้แคนเซิลไม่ต้องไปฉีดละ
ะ
ไปฟังยาคุมเลยดีกว่า
โอ้โห
เอาละเอาตามนี้มึงเป็นคนใช้กูไปคุยต่อที่บ้านตรงนี้กูหน้ากูเปียกมึงพาลูกไปหาพามาปิดตาลูกสาวมึงด้วยเดี๋ยวท้องจนได้ละ
ทำไม โอ๊ยคนไม่ใช่ประกัด
พาไป
ไปลูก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 
ขอบคุณนะครับที่รับผมเข้าบ้านขอบคุณมากครับคุณพ่อ
เออเป็นไรเนี่ยเอออะไรใครพ่อมึงเรียกกูคนลวกไม่ใช่พ่อมึง
คุณหลวงพ่อ
เออกูไม่ใช่ผา
วันไรคิง
กูคน ไม่ใช่
หลวงพ่อเรียกเป็นพระไปเลย
และ